คนรักจากลาตอนชะตาของพี่ตกต่ำ กลับบ้านตอนค่ำเห็นเพียงห้อง เปล่าใจหาย กระดาษแผ่นน้อยเขียนคำว่าลาฝากไว้ อ่านแล้วสุดลงร้องไห้ โทษเป็นไปได้หรือนี่ เหตุผลคนดีเพราะบัญชีเงินพี่ติดลมสวัสดีครับ ความรักจึงลม ยามจมพี่เสื่อมราศี หวังเธอเป็นยา รักษายามดวงไม่ดี แต่แล้วน้ำใจแฟนพี่ ก็มีให้เพียงครึ่งทาง พี่ไม่ได้ เหมือนดังน้องตั้งตารอ อนาคตเริ่มหักงอ ถึงรอคงไม่มีหวัง เจ้าคงอายเพื่อนที่แฟนเขารวยเด่นดัง แต่พี่มันเคว้งมันคว้างเหมือนเรือที่รอวันลม รักคมเมื่อคราวกระเป๋าแบนๆถูกแฟนตีจาก มองห้องยามยากไม่มีแม้เศษเส้นผม เหลือเพียงกลิ่นหอม ติดหมอนให้พี่กอดน้องขอบคุณครับแต่ตัวน้องไปลอยลม ยามพี่จมขาดคนดูใจ ถ่ายรูปฟรีหอมแก้มสองร้อย แฟนคงแฟนคลับหน้าเวทีได้เลยครับถือว่าเป็นลูกหลานเป็นพี่เป็นน้องได้มีโอกาสรับใช้แฟนๆนะครับ บ้านใกล้แก่ทุกๆท่านนะครับการราชการพระเดชคุณหลวงพ่อ วัดหลักสี่ของเรานะครับ เป็นคืนสุดท้ายเราบุญกุศลนะครับผม วัดนักร้องอยู่ได้ก็เพราะแฟนเพลงให้กำลังแรงใจขอบพระคุณครับพี่สาว รักผมเมื่อคราวกระเป๋าแบนแบนถูกแฟนตีจากแนนซี่สบายดีไหมมองห้องยามยากไม่มีแม้เศษเส้นผม เหลือเพียงกลิ่นหอมติดหมอนให้พี่กอดน้องสวยตลอดกาลแต่ตัวน้องไปลอยลม ยามพี่จมขาดเมียเอาใจเห็น
คนดูใจ
เห็นเห็นแนนซี่ไม่ได้ขาดเมียเอาใจเลย
ไม่ได้ เอ๋ยคิดถึงอดีตนะสิ
โอ้โหนี่ตั้งแต่นู่นเลยนะปฐมเจดีย์ของเราเลยนะ แหม น่ารักเหลือเกินครับ วันนี้ระบบแสงสีเสียงป่าที่น่ารัก
ครับจ่าแดงของผมนะฮะ
ครับผมจากแดงของผมของเรา น้ำใจจากแฟนๆครับรางวัลสองร้อยขอได้กลับคืนสักสองแสนเสียงปรบมือด้วยครับผม นะครับให้มาสองแสนได้กลับคืนสักเออให้มาสองร้อยกลับคืนสองแสนนะ
สองแสน
ถ้าอยากได้ห้าแสนไม่ยากครับผม
เพิ่มเท่าไหร่ครับ
อีกสามร้อยเท่านั้นพอครับ
เดี๋ยวพูดพูดเหมือนนักร้องร้อนเงิน
เอาแท็กซี่ไปไหนจ๊ะ ลอตเตอรี่หมดเหรอ
ยังยัง
อ๋อขายไปเรื่อยๆเนาะโอ้โหคนนี้แข็งแรงน่ารักสวยตลอดกาล เนี่ยจริงๆเลย
เออยังไงโอ้โห
อือหือ
อืม
นี่ขอเบอร์โทรหน่อยได้ไหม
นี่ เบอร์โทรไม่ต้องเบอร์ห้องเอาไปเลยครับผม
ไม่ แม่ขอเบอร์โทรหน่อย
ทำไม
บอกว่าจะให้เอกราชแน่ ขอบคุณครับแฟนๆครับนะฮะแฟนเพลงครับถ่ายรูปใกล้ๆก็ได้นะครับถือว่าผมเป็นน้องเป็นลูกเป็นหลานท่านนะครับผมผมชอบที่แฟนเพลงมาใกล้ๆผมผมจะให้หอมแก้มสักสองทีนะ
อย่างนั้นเลยอ่ะ
ผมได้สองร้อยผมเป็นคนใจดีครับโอ้เดี๋ยว
นี่ไงมาแล้ว ครับสวัสดีครับ
ว่าจะแบ่งเดี๋ยวแป๊บๆเออจับมือหน่อยเอ้
เออข้างเดียวพอเหรอครับ
ยน่ารัก ครับสองข้างก็ได้ว่าไงลูกว่าไง
นั่น
อ่ะแล้วพ่ออยู่ไหนแล้วพ่ออยู่ไหนอ้าวพ่อไม่มีไปแล้วเว้ย วันนี้ลูกเออ
เออเอาไปฝากพ่อนะลูกนะ
แฟนเพลงรุ่นนี้กินอีกหลายปีฮะเอา
โอ้หากินได้อีกนานขอบคุณครับ
คนละร้อย ทอนมาแปดสิบบาท
ไว้เอาคืนไปก่อนนะ
แฟนเพลงครับดีใจครับที่มีโอกาสมาใช้แฟนๆนะครับโอ้โหหลายครั้งหลายปีตั้งแต่โควิดก็ไม่เคยได้มา
ครับผม
นะครับเพราะแฟนเพลงก็ยังสุขสบายดีกันอยู่เนาะนะครับทำไมเดี๋ยว
ก็ใครใครพ้นโควิดมาได้มียอดคนแล้วแหละ
โอ้โหสุดยอดแล้วนะครับผม
ครับผม
นะครับพวกเราก็เป็นกันหมดนั่นแหละแต่ว่าดูแลสุขภาพดีก็ถือว่าสุดยอดนะครับ
ใช่ใช่ ครับผม
นะครับอ่ะบทเพลงต่อเนื่องขอแค่รู้ข่าว
จ้ะ
มอบสู่ความสุขกับแฟนๆนะครับเจียร์อขอมาเดี๋ยวจัดให้นะเดี๋ยวจัดให้นะครับ
เชิญครับ ขออนุญาตรับพวงมาลัยไว้ก่อนได้ไหมครับขอบคุณครับ
ได้ครับผม เอาไปเอาไปขายต่อก็ได้นะครับเรียนได้ฮะ ขอบคุณระบบแสงสีเสียงแดนเซอร์สาวสวยโอ้โหหุ่นดีๆทั้งนั้นอายุสิบหก สิบเจ็ดแน่เลยเนี่ยคุกล้วนๆเลย เสียงปรบมือนะครับผมให้รวยๆครับถูกหวยรางวัลที่สองนะ ฮะออนรางวัลที่หนึ่งหัวหน้าจองมาแล้ว ในนามแฟนเก่ารู้ข่าวก็ดีใจแล้ว พูดสักคำดื่มน้ำสักแก้ว แล้วพี่ก็จะลาไป ขอโทษที่มา แบบจู่โจมจนน้องแปลกใจ เหตุผลคือทนไม่ได้ รักทางแต่ใจยังคิด คนเป็น อดีตไร้สิทธิ์จะนั่งเคียงน้อง แค่ฟังเสียงเพียงสายตาจง คงช่วยต่อลมชีวิต หัวใจรำหา พี่จึงมามองหน้าสักนิด พี่รู้ประตูใจปิด ขอสิทธิ์เพียงรู้ข่าวใจ สบายดีหรือเปล่า คบกับเขาแล้วเป็นไงบ้าง เรือนหอสร้างเสร็จหรือยังวางแผนแต่งกันปีหน้า พักผ่อนบ้างนะ หน้าตาเธอดูสู้ไป ขอบคุณที่มีน้ำใจ ทักทายผู้ชายใจเรา ในน้ำแฟนเก่า ขอเพียงรู้ข่าวเท่านั้น ไม่ได้ครองแต่รักคงมัน จึงขอส่งใจเป็นเงา วันนี้พี่มา ถ้าแฟนเครื่องฝากขอโทษเขา แวะคุยแค่พอรู้ข่าว เท่านี้ก็สุขใจแล้ว ลูกทุ่งแท้ๆโฟเอสอีกแล้วครับท่าน ระบบแสงสีเสียงนักดนตรีหนุ่มหล่อไฟแรง เล่นลูกทุ่งแท้ๆกับแฟนได้ฟังสดๆครับ ขอบพระคุณครับ ครับผมให้มาขอได้กลับคืนสัก สิบ ร้อยพันเท่า เอาใส่เป่าไว้ก่อนนะแว่นแยก
เห็นคุยอะไร
มีอะไรมีอะไรประกาศไหม
ไม่มีไม่มีไปไปบอกคิวให้แดนเซอร์แต่งตัวเฉยๆ
อ๋อ อันนี้อะไรอ่ะ
ชื่อคิวเพลงหัวหน้าแหละ
ในน้ำแฟนเก่าขอเพียงรู้ข่าวเท่านั้น ไม่ได้ครองแต่รักของมันจึงขอส่งใจเป็นเงา วันนี้พี่มา ถ้าแฟนเครื่องฝากขอโทษเอา แวะคุยแค่พอรู้ข่าว เท่านี้ก็สุขใจแล้ว เท่านี้ก็ดีใจแล้วได้มีโอกาสมาวัดหลักสี่มาเจอเจอแฟนๆให้แฟนๆมีแต่ความสุขพวกเราก็ดีใจ เพราะพวกเราอยู่ได้ก็เพราะแฟนเพลงคือผู้ยิ่งใหญ่ ผู้สนับสนุนขอบพระคุณครับเสียงปรบมือนั้นคือกำลังแรงใจเงินทุกบาททุกตังค์ไม่ได้ไปไหนหรอกครับแม่
เอาไปทำอะไรครับ
เอาไปซื้อกินนี่แหละครับผมที่
ชัดเจนนะเดี๋ยวถามจริงๆเวลาหัวหน้าได้ตังค์แล้วหัวหน้ารู้สึกยังไง
ก็รู้สึกภูมิใจดีใจที่แฟนเพลงยังรัก
อ๋อ
เมตตาเราอยู่
ผมอยากดีใจอยากภูมิใจมั่งจังๆแต่ยังไม่มีใครให้ตังค์มั้งเด็ก
ครับ เออเมื่อกี้หัวหน้าแบ่งไปให้แล้วนี่
พูดอย่างนั้น
เออแฟนแฟนเพลงครับพวกเราอยู่บนเวทีไม่ได้อยู่คนเดียวครับผม
เผื่อเขาลืมไปแล้วเผื่อได้ อ่า
อยู่สองคนพิธีกรครับ
สองคนครับ ซื้อหวยยังมีรางวัลข้างเคียงเลยครับ
เสียงเข้าหูมาครับ
ว่า
มีแดนเซอร์กับนักดนตรีด้วยครับผม
<laughs> คืออยากจะบอกแฟนเพลงเลยนะศิลปินอยู่บนเวทีก็เหมือนคนมีกิน
ครับ
พอลงจากเวทีก็หนี้สินเพียบ
พูดถูก <laughs> พวกเราก็ต้องมีหนี้สินหมดแหละเพราะฉะนั้นจะมีจะมีหนี้สินน้อยมากเยอะ
น้อยหรือมากอืม
ก็ต้องใช้หนี้กันไป
ครับผม
นะครับผมเอออย่าไปพูดหนี้หนี้สินได้ไหม
ทำไม
ข่าวก็ดังๆเอาแค่นี้ก่อน
อันนี้ข่าวของเขาไม่ได้เกี่ยวกับวงการเรา
แล้วเพลงอะไรต่อที่หัวหน้าส่งมา
ต่อจากนี้ผลงานเพลงสาธิกาไร้รัง
เพลงนี้อยู่ในชุด จี แอล อ ชุดที่สิบเอ็ด โฟร์ เอส Thailand
ครับผม
นำมาขับร้องทำดนตรีใหม่โดยอาจารย์สวัสดิ์สารคาม
จากเอกราช สุวรรณภูมิร้องให้ฟังกันครับ
โฟร์ เอส ขาย
จ้า
เสียงปรบมือนะครับผมขอบพระคุณครับนี่อุ่นใจนะฮะแฟนเพลงน่ารักถ่ายรูปได้นะถ่ายรูปจับมือของจอมแก้ได้เลยฮะถือว่าเป็นพี่เป็นน้องเป็นลูกเป็นหลานท่านเองนะฮะผมอาบน้ำมาแล้วครับผม
อ่า
สะอาดแน่นอนฉีดน้ำหอมมาสองฟอด <laughs> โอ้โห ปอดบวมต้องไปหาหมอ
ปอดบวมที่ไหนแล้วหน้าอกใหญ่ อากาศ อากาศร้อนๆก็ชวนเล่นนะ
นี่ใส่ชุดไว้เล่นสงกรานต์เลยลูก
แล้วก็นี่อากาศตีโป่งไง
เออ เออนะครับอ่ะสวัสดิการแล้วนะครับอาจารย์
ครับผมมาขออนุญาตให้นักดนตรีเราเปิดโน้ตนิดนึง
อ๋อเรา เราสักที่หนึ่งฮะ
สักครู่ครับ
ครับผมโอ้โหบนตรีลูกทุ่งบ้านไทยมิวสิกซิกซิก ประพันธ์โดยระบบแสงสีเสียงโดย
จ่าแดงดีที
สุดยอดครับผมเสียงปรบมือกับจ่าแดงด้วยครับโอ้โหระบบเครื่องเสียงสุดยอดเล่นสดๆให้กับแฟนๆได้ฟังไม่ได้เล่นเขาทรายครับเล่นสดๆนะ
นั่นยังเล่นต่ออีก
ก็ต้องรอนะฮะแฟนเพลงให้กำลังแรงใจ
อ่าเดี๋ยวตกลงหาเจอไหมอาจารย์แป๊บ
ครับ รอสักครู่หนึ่งก่อนรออาจารย์หาโน้ตนะครับแฟนเพลงติ๊บเติบรางวัลถ่ายรูปได้ฟรีนะผมไม่เสียตังค์ครับสามใบห้าร้อยเองนะ มาแล้วครับโอ้โหมีจอด้วย โอ้โหใครว่าหันหลังรอใช่ ไม่มีใครชมชมตัวเอง เป็นไงล่ะเล่นสดเหมือนแผ่นเลย
เหมือนแผ่นนะเป๊ะ
ผมเคยไปร้องบ่อยครั้งผมชมเลยนะหลวงพ่อกวยนะผมชมมาก
อ๋อขอบคุณครับ
วัดโพธิ์ศรีธาราม
วันที่สิบเอ็ดมีนาเราไปทำการแสดงที่วัดหลวงพ่อกวยโคสิตารามอำเภอสันบุรีชัยนาท
ค่ำคืนนี้ขออาศัยนอนสักคืน พอพรุ่งนี้ตื่นพี่ก็จะลาเจ้า ไป พี่คนมองมินพลาดถิ่นมา ไกลขอพึ่งชายคาและอาศัยโปรดเห็นใจสา ริกา ค่ำเมื่อคืนนี้ที่ไรที่สุขหัวนอนขอเพียง พักผ่อนสักคืนเถิดนาแก้วตา เพียงอาศัยเขา สั่งสางพี่ก็จะลา สงสารเถิดสาริกา พี่มาควรคร่ำพร่ำวอนคนละยี่สิบคนละยี่สิบ
ได้นะขอบคุณครับ
นา สมเพชโอ้ยนาเวทนา โอ้สาริกาเวลานี้ไรรัง นอน
ได้แบงค์ร้อยปี
ไม่ได้นอนเตียงขอชายคาเคียง บางโอ พอพรุ่งนี้เช้าแดด อ่อนๆพี่ก็จะจรจำลา ต้องโคบิน บอยบินด้วยใจอาวรณ์ ขาดที่พักผ่อน ไปก่อนเธอสา ริกา เพราะขาดที่ไม้ ขาดร่มไม้ขาดชายคา ขาดทั้งคนจะเมตตา ให้สาริกา พัก นอนขอบคุณรางวัลหนึ่งร้อยสี่สิบบาทครับผม
ขอบคุณมากครับเราได้รับ
แบ่งให้แบ่งไปสี่สิบครับผม
อ่าเหลือหน้าเหลือร้อยเนาะ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมหาที่ให้
แน่ นักดนตรี
นักดนตรี เหล้าสี่สิบโอ้นักดนตรีไม่ทานครับผมเดี๋ยวนี้เขาทานดีนะฮะ
อ่าก็ทานข้าวหอม
ต้องโพบิน บอยบินด้วยใจอาวรณ์ ขาดที่พักผ่อน ไปก่อนเธอสา ริกา เพราะขาดที่ไม้ ขาดร่มไม้ขาดชายคา ขาดทั้งคนจะเมตตา ให้สาริกา พัก นอน ขอค้างสักคืนเถอะ
ไม่มีที่ไป
เดินมาตั้งสิบกิโลแล้วยังไม่มีที่หมายเลย
ผ่านไป
พอดีพอดีจะขอเคาะหน้าบ้านก็กลัวลูกซอง
เออเดี๋ยวก็สวนมา
ปีนขึ้นหลังคา ขอบพระคุณครับนี่อัลบั้มชุดเจียร์ออโฟเอสแถลงทั้งหมดสิบสองอัลบั้มหนึ่งร้อยแปดสิบเพลงครับโอ้โหเข้าไปที่
ครับผม
YouTube เขียนว่าเจียร์อเอกราชขอบคุณพี่ชายครับ
ขอบคุณนะ
มอบให้น้องหนึ่งร้อยให้พี่มีความสุขนะพี่นะครับผมขอให้แข็งแข็งครับพี่ครับแข็งครับ
อะไรฮะ
สุขภาพแข็งแรงครับขอให้ยาวๆพี่นะ
แข็งแรงแข็งแรง อ่าสายตาใช่ไหม
อายุยืนยาวครับผม
อ๋อ เนี่ยอุตส่าห์ไปสายตา
ถ้าอยากได้อายุยืนยาวแล้วก็แข็งแข็งก็
เออ ครับ
หนึ่งร้อยสองร้อยแล้วแต่นะครับท่าน
สงสงสัยผมจะได้แล้วได้เลยเลยแบงค์ยี่สิบใบเนี้ย ปกติเขาบอกเงินทองมีตาจะเรียกพวกมาหานะ
อ่า
ฉะนั้นสีเขียวเกี่ยวซับจะมีอีกสองสามใบจะได้ครบร้อย
เออ คือจริงๆแล้วนะครับพวกเราไปหลายพื้นที่แฟนเพลงก็ดีใจนะครับแล้วพวกเรายิ่งดีใจกับแฟนเพลงเพราะอะไรรู้ไหม
จ้า เพราะว่า
เราได้ทิปไง
ขอบคุณ
แดนเซอร์ก็ยืนเต้นทั้งวันทั้งคืนนี่วันหนึ่งนี่วันละพันห้าใช่ไหมเต้นเนี่ยคือละพันห้าป่ะลูก
ยืน
หรือว่า
เดี๋ยว มันไม่กล้าบอกราคาสิ
ครับเพราะฉะนั้น แดนเซอร์ของเรานักดนตรีของเราก็อยากจะมอบความสุขกับแฟนๆได้เต็มที่นะฮะเพราะฉะนั้นน้ำใจแฟนๆที่มอบให้ คือที่มานั่งชมเนี่ยเก้าอี้เนี่ยเท่าไหร่เก้าอี้เท่าไหร่
อันนี้ไม่ได้เก็บตังค์วัดเอามาบริการครับผม
เก้าอี้ฟรีครับท่านครับเก้าอี้ฟรีนะฮะเฉพาะยี่สิบบาทนี้ท่านก็แบ่งๆมาหมดเลยทีพูดเล่นครับพูดเล่นโอ้ยเอกราชเอ้ยเอาไปไหนล่ะ
เอาไปหาข้าวกินสิก็ซื้อข้าวมาแล้วเนี่ย
ไม่ซาลาเปาวราพรป่ะนะ รู้ไงว่าเอกราชชอบ เขาซื้อมากิน
เอาซื้อไปกินเองอุ้ยตาย
บทเพลงเพราะมีอะไรต่อเบ้อ
ยกเมียให้เพื่อน
อ่ะยกให้ยกให้ทำไมอะเมีย
เขาไม่อยู่กับเราแล้วไง
เอาก็ปล่อยเขาไปเอง
ความรักก็เหมือนจิ๊กซอว์มันต้องรอตัวที่ใช่ถ้าไม่ใช่ก็ยกให้คนอื่นเข้าไป
โอ้โหคำคมเหมือนกัน หน้ามีดปาก เรามีกุหลาบแดงๆสวยๆแล้วก็พวงมาลัยพลาสติกครับผม นะฮะ ร่วมบุญแล้วก็ให้กับแฟนๆนะครับให้เอกราชนะผม ขายไหมล่ะ หรือแจก ฆ่า กันให้ตายเอาไว้ ทำไม จะได้จบเกมสิ้นกัน เพื่อนร่วมสา บาน มาทรยศกัน ยิ่งกว่าดับฟันลงกลางใจ โอ้ยแม่ทูลหัว เขาลือกันทั่ว หากผัวไว้ใจไม่ได้ ไม่ เห็นก็แล้วไป ครั้งนี้ตั้งตาตั้งใจ จะฆ่าให้ตายตัวติดคุก ตาราง บทเพลงบับชุดเจียรอโฟร์เอสไทยแลนด์ครับนะฮะมาได้สีเลี้ยงของเรา ดวงใจ ของผัว ย ยกให้เพื่อนทูลหัวและกันจะไม่ขัดขวาง ขอเตือนเพื่อนสักอย่างอย่าได้ทุบตีทิ้งขว้างรักนางให้เหมือนกับกัน โอ้ยจะบ้า ตายเสียอก เสียใจ สิ้นเชิงชายมาเหยียบเชิงกัน ซึ่งแล้วเพื่อนฉัน เขาเรียกเพื่อนกินเพื่อนกัน รู้ไม่ทันเอาเมียกันไป เอาไปซะ ขอบคุณครับพี่สาวกุหลาบสวยๆมอบให้ขอให้สวยดังกุหลาบนะครับผมพี่ แต่ถ้ามีหนามก็แบงค์ห่อได้นะครับพี่ครับ สิ่งใดที่แฟนเพลงมีความสุขพวกเราก็อยากจะให้ มอบความสุขกับแฟนได้ฟังได้ชม ถ้าเกิดไม่มีแฟนเพลงเพลงลูกทุ่งก็จะไม่อยู่เพราะฉะนั้นแฟนเพลงคือผู้ยิ่งใหญ่ครับสนับสนุนนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube ทางคาราโอเกะ ซี ดี แล้วก็ เอ็ม พี สาม ตอนนี้ยังมีนะครับ เอ็ม พี สาม แล้วก็ ซี ดี เพราะบริษัท โฟร์ เอส เป็นลูกทุ่งไทยแท้ ไม่ทิ้งครับยังมีแผ่นแล้วก็มี เอ็ม พี สาม เพราะว่าผมรู้สึกว่าถ้าฟัง YouTube กับแผ่นกับ ซี ดี เนี่ยทาง ซี ดี นี่จะแน่นกว่าเยอะนะฮะระบบเสียงจะออกกว่าเยอะนะครับ เหมือนวันนี้แฟนเพลงได้ผมได้นำเอ่อเล่นสดๆให้กับ นักดนตรีของเราได้เล่นสดให้กับแฟนๆได้ฟังก็เหมือนฟังสดๆแบบนี้แหละนะครับเพราะว่า ซี ดี กับ เอ็ม พี สาม เขา mix เสียงจากห้องอัดมาเลยนะเนื้อเสียงมันจะเพราะมากนะครับถ้าเกิดลง YouTube มันก็จะ drop ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผมเพราะฉะนั้นบทเพลงทุกเพลงอยากฟังเพลงไหนขอขึ้นมาเพลงไหนผมร้องให้แฟนเพลงได้ฟังได้ผมก็จะจัดให้ฟังนะครับ
จากนี้เป็นผลงานเพลงช้าอีกสักหนึ่งผลงานเพลง
จ้ะ
แล้วก็จะได้เข้าผลงานเพลงจังหวะกันนะครับ
จ้ะ
ผลงานเพลงกระท่อมสาวเมิน
บทเพลงนี้ก็อยู่ในชุดเจียรอชุดที่สาม
จ้ะ
ตอนนี้ก็มารวมเป็น เอ็ม พี สาม หกสิบเพลง ระบบเสียงสุดยอดนักดนตรีแจ๋ว ของเราครบทุกชิ้นนะครับมอบความสุขกับแฟนๆ เราไปทุกงานครับงานวัดงานแต่งงานบวชงานสังสรรค์ กระท่อมของพี่เดี๋ยวนี้ไม่มีเจ้า แล้วรักโบยบินดูสิ้นแววรักลาจากแล วไม่มา ก่อนกระท่อมไพร เคยมีขวัญใจหุงข้าวปลา เสร็จจากท้องไร่ไทยนาเคยได้กินข้าวกับสาวเกลี้ยกล่อม แต่มาบัดนี้กระท่อมไม่มีเจ้า สาวมีแต่ความสุขเพียงชั่วคราวรักรา แหลกลงเธอคงไม่รอ จอพานีมีรักกับพี่ แล้วยังไม่พอไปเจอคำหวานคำโปยอน้องเลยอินปรอ ลงเพลิน เจ้าลืมมันสิ้นลืมแม่ แผ่นดินแดนดง ลืมดอกชบาลืมไผ่โต ไปลงเศรษฐี มีเงิน อยู่บังกะโล มีรถคันโต เหลือเกิน กระท่อมของพี่สาวจึงเมินน้องเพลินมันสิ้นติดชินไม่อาย ห่วงเจ้าเสียนะ ห่วงรักที่เคยทนอมถึง ลำบากพี่ก็ยอมเพื่อหวังให้น้อง สบาย หากเจ้าสูญสิ้นไร้ที่อยู่กินโดนเขาทำลายกลับเถิดน้องไม่ต้องอายที่พร้อมจะกล่อม ในกระท่อมสาวเมือง กระท่อมสาวเมือง บอกแล้วอย่าอยู่กระท่อม ให้อยู่ไม้สัก ขอบคุณระบบแสงสีจากทีมงานแดนเซอร์หนุ่มสาวดาวเสียงวันนี้มากันหลายทีมเลยทีเดียวสลับสับเปลี่ยน สวัสดีครับพี่ครับ จ้าจับได้เลยครับไม่เป็นไรครับผมพี่ หอมแก้มยังได้เลย ห่วงเจ้าเสียนะ ห่วงรักที่เคยทนอมถึงลำบากพี่ก็ยอมเพื่อหวังให้น้อง สบาย หากเจ้าสูญสิ้นไร้ที่อยู่กินโดนเขา ทำลาย กลับเถิดน้องไม่ต้องอายที่พร้อมจะกล่อม ในกระท่อม สาวเมือง ขอเสียงบัฟฟาโลหน่อย เสียงบัฟฟาโล เอออ้าวกระท่อม
ไม่เหมือนด้วย
กระท่อมสาวเมืองไง
อ๋อ
หัวหน้าร้องได้หมดอ่ะ
เป็นทุกเสียง
ร้องไม่ได้จระเข้ ขอบคุณครับเออฝาก
กระท่อมสามหมื่นเนาะ
ครับฝากไว้ในหัวใจเป็นแฟนเพลงใหม่ล่าสุดเร็วนี้เช่นกันนะครับชื่อเพลงชื่อเพลงว่าเพลงนี้ไม่หวาน เพลงนี้ไม่หวาน สะเทือนสถานปานใด เอาแค่นี้ก่อน เร็วๆนี้แหละครับทาง YouTube นะมี music แล้วถ่ายเสร็จเรียบร้อย mix เสียงเรียบร้อยเร็วๆนี้แหละครับชื่อเพลงนี้ไม่หวานเอกราช สุวรรณภูมินะ บทเพลงต่อเนื่องครับสนุกสนานมอบความสุขกับแฟนๆนะครับให้กำลังแรงใจทุกๆศิลปินที่สลับสับเปลี่ยน
เป็นเพลง เป็นเพลงจังหวะเนาะ
จ้า
เริ่มจากผลงานเพลงอีแมะ
อีอีแม่เหรอ
อ่าอีแมะเอาที่ผมผมบอกไล่ว่าบางทีโน้ตไม่ได้เก็บมาให้
อ๋ออ่ะไล่หน่อยไล่หน่อย
อีแมะจ้างพี่ก็ไม่รักไกลบ้านสัญญาเดือนสามตามนอกกับสารคาม
เออ ว้าย
แล้วก็ขอเวลาสามนาที
โอ้โห อ่ะนะครับมอบความสุขครับอยู่ในลำวงคอมโบก็มีนะครับผมนะฮะ เจ แอล โอ โฟร์ เอส Thailand นี่แหละครับผมเราก็มีระบบแสงสีเสียงนะฮะอย่างป๋านี่เรามีถ้าเกิดต้องการลำวงเราก็มีพร้อมหมดแล้วฮะ
ครับผมทีมงานนี้ก็เป็นระบบบ้านไทยคอมโบ
ใช่ หลวงพ่อกลวยก็มีเวทียื่นไปนะ
อ่าใช่ใช่ ไป
เฮ้เฮ้